สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ วันนี้เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ไม่รู้ว่าจะทายไปแล้วจะไปตรงกับใครเหมือนของใครนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เครียดหนักเลยนะ คุณมีปัญหา มีปัญหาให้คิดให้แก้ไขให้เครียดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย พลังกรรมนะ คุณต้องเอาเหมือนว่าต้องจำยอมสามดาบเนี่ย ช้ำใจเจ็บใจเรื่องราวที่คุณทำเรื่องอะไรที่มันจะเกิดนะคะ คุณต้องทำใจเหมือนทำใจต้องปลงมันเป็นพลังกรรมนะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นพลังกรรมมันแก้แก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้นะคะ เนี่ยคุณถ้าคุณไม่ คุณ ต้องใช้อย่างเดียวเลยวันนี้นะคะ ต้องใช้อย่างเดียวแก้ไขด้วยการที่ปลงแก้ให้ถูก พลังกรรมเนี่ยคุณเครียดนะ คุณเครียดเหมือน ตัวเองก็เหมือนคนไม่สบาย หรือคนหักหลังมีเรื่องไม่ดีเข้ามา กรรมมันเปิดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าใครนั่นก็มีทางก็ต้องช่วยตัวเองแบบแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายไปได้ เหมือนถ้าเราทำผิด ถ้าเราทำผิดอะไรเราก็ต้องขอขมาลาโทษ เรายอมแพ้ เราคุกเข่าขอโทษ แล้วเรื่องอะไรมันก็จะผ่าน เหมือนเราแก้ปัญหาแล้วทุกอย่างคุณเป็นคนมีความลับ คนเกิดวันอาทิตย์ คนที่มีความลับนี่แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่มีนะคะ ถ้าคนที่มีความลับคุณก็ต้องเปิด เปิดเผยตัวคุณเอง เนี่ยถึงยังไงคุณมีพลังกรรมอะไรเงี้ย แต่คุณก็จะแคล้วคลาดผ่านไปได้ เรื่องราวคุณมีเรื่องราวอะไรคุณก็จะผ่านไปได้ แฮงแมนของคุณเนี่ยคือมันมี อิซิลิตี้ แล้วก็มีปลาเนี่ยเข้ามาช่วย คือชีวิตของคุณเนี่ยแบบจะตกมันก็ไม่สุด นะคะ มันก็มีให้เป็นร้อนๆหนาวๆ มีพลังเหมือนให้ทำให้มีรสชาติขึ้นมา มีเรื่องราว มีความไม่สบายใจ คุณใช้แบบคิดว่าคุณเหมือนว่า ทำเหมือนคนไม่คิดมาก ไม่ไม่แก้ไขปัญหาทำอะไรเหมือนเรื่อยๆเฉยๆแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื้อรังทำให้คุณเนี่ยคุณต้องปลงให้ได้คุณไม่เปิดนะคุณเก็บเป็นความลับเก็บเรื่องราวแต่มันโยงไปหมดถ้าคุณมีปัญหาคุณต้องตั้งสติแล้วแก้ปัญหาให้ถูกจุดแก้ให้ถูกนะคะ คุณจะได้รับแต่เรื่องข่าวที่ว่าเดือดร้อนวันนี้นะคะเพราะฉะนั้น ไหว้พระสวดมนต์นะขอขมากรรม หรือว่าอยู่เฉยๆทำใจให้นิ่งๆคุณจะรับแต่เรื่องไม่ดีข่าวไม่ดีทุกข์ร้อนไม่สบายใจอะค่ะ วันแต่ไพ่นี่ดูวันต่อวันนะคะถ้าคุณทำแล้วบางทีเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเนี่ยถึงจะมีดาบมีอะไรกาดเกิดเนี่ยมี infinity เนี่ย ทุกข์อยู่ตอนเช้าบ่ายมีเฮก็ได้นะคะมีตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวคุณเองให้ดีๆนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์นะคะ อืม คนเกิดวันจันทร์เริ่มมีคุณมีเนี่ยเปิดทางวันดีวันที่ดีก็อย่าประมาทวันที่ตอนนี้เหมือนให้ระวังตัวจะโดนแทงข้างหลังสามดาบเนี่ยไม่เจ็บป่วยก็เพื่อนฝูงแทงข้างหลังทรยศเป็นวันเปิดมาเงี้ยคุณต้องคุณรับรู้คุณก็ต้องรอบคอบนะคะ คุณเป็นราชินีคุณเป็นราชินีพระจันทร์ใครคุณก็เอาชนะเขาได้ดวงคุณเด่นนะเป็นราชินีพระจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์มีเลสในมีความลับแต่พลังเปิดเนี่ยให้เขาบอกข้อควรระวังเรารู้แล้วเราก็อย่าให้เขาทำร้ายเราได้ เหมือนพลังของคนทรยศหักหลังนะคะเนี่ยคนทรยศหักหลังเข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นให้ข้อควรระวังของคุณเนี่ยคุณต้อง ทำเหมือนระวังตัวไม่สบายระวังคนทรยศหักหลังคุณอะไรอย่างเงี้ยปัญหาของคุณคุณต้องรอบคอบอย่าไว้ใจใครอะไรทั้งนั้นระวังจะเนี่ย วันอยู่ดีๆอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องร้ายๆเนี่ยมี ประสาทปัญหาถ้าคุณไม่ระวังถ้าคุณไม่ระวังนะคะจะเหมือนมีสิ่ง ทำสิ่งที่พินาศเนี่ยบ้านพังบ้านเมืองพังจะเหมือนว่าที่ทำงานที่อยู่อาศัยจะมีเรื่องร้อนรนคุณต้องแก้ไขปัญหาของคุณไปให้ได้แก้ไปให้รอดเนี่ยคุณได้ไพ่อันเนี้ยคืออันเนี้ยคุณทุกข์คุณร้อนคุณจะมีคุณต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเสน่ห์สติปัญญาของตัวคุณแก้ไขปัญหาของคุณไปได้นะคนเกิดวันจันทร์ไม่ใช่ว่าถือว่าดีมาตลอดแล้วนั่นเนี่ยถึงยังไงตอนนี้คุณเสน่ห์บารมีราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะแต่อย่าลืมคุณมีคนแทงข้างหลังบางทีนะเรื่องร้ายๆมันเหมือนจะทำให้คุณตกงานเรื่อง เอาเรื่องร้ายๆเข้ามาคุณดูเนี่ย ก็ไม่อยากให้ไพ่แบบนี้ก็ไม่อยากจะทายอะไรมากก็แค่ว่า ไม่อยากจะเป็นคำพูดที่ทายให้คิดเอาเราก็ต้องแก้ไขคุณแก้ไขถ้าคุณทำตัวปรับตัวของคุณไม่ให้เรื่องร้ายๆเข้ามาเนี่ยไม่ให้มีปัญหาเรื่องมันไม่แตกคุณก็จะ อยู่เย็นเป็นสุขเพราะวันนี้ให้ผ่านพ้นไปให้ได้อย่านำเรื่องนำราวเข้าบ้านอย่านำไฟเข้าเหมือนว่าทำให้บ้านแตกแต่แรกขาดอะไรอย่างนี้นะคะให้เปรียบเทียบอย่างเงี้ยวันนี้มีข้อควรระวังอย่าหลงตัวอย่าให้ อย่าเพราะความหลงตัวเองทะนงตัวเองให้ทำร้ายตัวเองนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ สิ่งความเร็วนะเหมือนมีพระเอกขี่ม้าขาวอัศวินขี่ม้าขาวมีสิ่งที่จะเข้ามาช่วยนะมาแบบไวๆเดี๋ยวดูก่อนว่าเกี่ยวกับอะไรมั่งนะคะ จะคุณมองการไกลคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยมาแบบไวๆคุณมองมองไปข้างหน้ามองการไกลชีวิตของคุณบางครั้งเนี่ยเลยห้าดาบเนี่ยของคุณมีความวุ่นวายคนเกิดวันอังคารมีความวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างคุณฝ่าฟันอุปสรรคไปได้คุณเป็นคนเก่งนะคะคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคจะมีเรื่องเรื่องราวปัญหาอะไรคุณก็จะแก้ไขฝ่าฟันไปได้คุณมองไกลๆคุณเหมือนว่าไม่เหมือนว่าคุณ มองจะทำอะไรให้คุณคิดให้รอบคอบ ให้มองเรื่องราวให้ผ่าน ให้มองให้ไกล ให้เรื่องราวดีๆมันผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าถึงยังไงนะคุณก็จะมีมีคนคอยช่วยเหลือฝ่าฟันอุปสรรคอะไรของคุณไปได้ มีเรื่องดีๆเด่นๆของคุณผ่านไปได้นะคะ ของคนเกิด ของคนเกิดวันอังคารวันนี้ก็มันมันบางครั้งก็ต้องใช้ความสงบ เข้าตั้ง เพราะว่าคุณจะมีเรื่องหงุดหงิดไม่สบายใจไม่ใส่ใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้วันนี้ให้ตั้งสติไหว้พระสวดมนต์ขอพร หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะ เปลี่ยนไปได้ คุณจะฝ่าฟัน คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพุธค่ะ ดูด้วยว่าวันนี้เป็นยังไงไพ่ของคนเกิดวันพุธนะคะ พลังเจ็บป่วย พลังแห่งความไม่สบายใจ เรื่องไม่แน่นอน ไม่ แต่ดวงก็เศรษฐีนะคะ มีไพ่เศรษฐีอยู่กับตัวคุณนะ เขาบอกคุณเนี่ยตอนนี้ไม่มีความเชื่อมั่นอะไรเลย แต่วันนี้สุขภาพร่างกายของคุณไม่ดีนะ คนเกิดวันพุธนะ คุณก็เหมือนว่าแม้บางทีก็สุขภาพใจไม่ดี แล้วบางทีคุณก็เหมือนเป็นคนขาดเพื่อนขาดฝูง อยู่ด้วยกันก็เหมือนต้องหันหลังพี่น้องเพื่อนฝูงหันหลังให้กัน นะ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่ตอนนี้เป็นดวงชะตาของคนมีอำนาจ มีเงินมีเศรษฐีเย่อหยิ่งอ่ะ ฉันอยู่ของฉันได้ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังใครเรื่องราวอะไร ไม่จะไม่ค่อยจะยุ่ง ไม่ค่อยจะฟังเรื่องราวของใคร วันนี้ถ้าพักผ่อนได้ก็พักผ่อนมั่งนะคะ คนเกิดวันพุธจะไม่ จะไม่ค่อยสบาย มันมีพลังกรรมนะ มาคอยแทะ คอยให้คุณสะดุ้ง ให้คุณเจ็บนู่นปวดนี่อะไรอยู่อย่างนี้ มันมีพลังกรรม แต่ว่าพลังบุญคุณสร้างสม คุณสะสมการเงินการงานอะไร มันจะมีมา คุณจะได้รับข่าวดีๆ สิ่งที่คุณอยากได้ คุณมุ่งหวัง อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณอยากได้ คุณก็จะสมหวัง สมปรารถนานะคะ ของคนเกิดวันพุธ ถือว่าคุณทำใจได้ก็เป็นวันดีของคุณนะคะ วันนี้ ถ้าคุณทำใจได้เรื่องราวทั้งหลายมันก็จะผ่านพ้นจากคุณไปได้ค่ะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้วันดีค่ะ เนี่ย หนึ่งถ้วยความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภนะคะ จะมีมาหาคุณนะ สามเหรียญนะคะ คุณเหมือนว่ามองไปเรื่อยๆ มองไปไกลๆ คุณเป็นคนที่คิดมากรอบคอบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถมองไปเรื่อย มองไปไกล คิดอะไรคิดรอบคอบ ดวงการเงินก็ดี อำนาจวาสนาได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีแต่คนเกรงกลัว มีคนเก่งอำนาจคุณ คนเกิดวันพฤหัส คุณไม่ชอบพูดมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างคุณรู้จักคิดจักใช้จักทำนะคะ สิ่งดีๆที่คุณคิดคุณทำ คุณมีความสำเร็จ มีบัลลังก์นั่งบัลลังก์ให้คุณเนี่ยค่ะ มีนั่งบัลลังก์ให้คุณอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า พอคนเหมือนว่าอันเนี้ยฉัน ฉันจะ ไม่ใช่นั่งบัลลังก์อย่างเดียว ตอนเนี้ยความสำเร็จที่คุณมีให้คุณอย่าประมาทเหมือนกัน คือว่านั่งบัลลังก์มันเหมือนจะไม่ได้สุขนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชายหนึ่งคทาเนี่ย คุณได้นั่งบัลลังก์ คุณได้ความเป็นใหญ่ แต่คุณก็มีความเหน็ดเหนื่อย ต้องใช้ชีวิตจะไม่ประมาทเลยหันหน้าหันหลังก็ต้องระวังอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบนั้นมันต้องระวัง เหมือนระวังหวาดระแวง ระวังตัวไว้ว่า เออ จะผิดจะพลาดไหม จะพูดอะไรผิดพลาดไหม มันอยู่ในสิ่งที่ต้องใส่หน้ากากจอมปลอม สวมอะไรกันไว้อย่างเงี้ย คุณจะมีชีวิตอย่างนี้ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนขรึม แต่คุณมีคนเป็นคนมีอำนาจ คุณเป็นเก็บความรู้สึกขรึม เหมือนว่าทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าอธิบายไม่ถูก แต่คุณก็ อืม อะไรฉันไป ฉันต้อง ต้องมุ่งมั่น ฉันทำได้ การเงินไม่ขัดไม่สน มีกินมีใช้ สะดวกสบาย บุญเก่ามีมานะคะ โชคลาภมีมาเนืองๆ มีมาเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าทักทายไปเนี่ยจะตรงกับของใครบ้างนะคะ พลังแห่งว่าคนเกิดวันศุกร์คุณรู้ไหมคุณน่ะ พลังคนที่เคยมีบุญเก่ามีทรัพย์สมบัติเก่าเนี่ยเขาไม่เปิดให้คุณก็อยู่คุณอยู่ที่ที่ที่คุณมีสมบัติเก่านะคะคุณต้องเหมือนคอยขอคอยบูชาคอยขอขมากรรมสิ่งดีๆอะไรก็จะเปิดมาหาคุณนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปโดนกับคนไหนที่มีพลังงานดีๆจะเหมือนว่า ซ่อนความสุขซ่อนความร่ำรวยไว้เมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราทรัพย์สินอยู่ในนี้จะโดนบังเนี่ยเหรียญอยู่ในนี้จะโดนบังนะคะเขาไม่เปิดเพราะว่าอันนี้เขาบอกให้เลยคุณก็หมั่นทำบุญคุณสิ่งที่คุณทำจะด้วยบุญด้วยอะไรด้วยคุณทำด้วยแรงกตัญญูแรงอะไรเนี่ยเขาก็จะเปิดจะเปิดให้คุณคุณจะได้รับสิ่งดีๆโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ไม่รู้ตัวบทจะได้ก็ได้ขึ้นมาพลังแห่งความสุขเนี่ยเมื่อไหร่ที่ปู่เขาเปิดเนี่ยคุณก็จะได้สิ่งดีๆเนี่ยคุณนั่งคุณไม่สมคุณทำตัวแบบว่าฉันบางครั้งก็ไม่สังสรรค์กับผู้คนไม่อะไรคุณนั่งคุณมองถ้วยอยู่เนี่ยคุณเพ่งเล็งคุณเลือกอย่างเดียวเลยเลือกถ้วยเหมือนว่าบางทีคุณเลือกคนรักนะคะบางทีคุณเลือกคนรักเนี่ยคุณไม่เอาใครคุณฟ้ามหมดเลยคุณนั่งพิจารณาคุณใจแข็งคุณคิดว่าคุณมีความสุขนะแต่คุณก็มีเรื่องสีเทาๆสิ่งที่คุณเลือกมาเนี่ยมันไม่สว่างไสวมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นกรรมนะสี่ถ้วยเนี่ยห้าถ้วยเนี่ยคือมันจะความสุขที่คุณมีไว้มันจะมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องไม่สบายใจเข้ามาแทรกซ้อนในตัวคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณต้องนั่งนั่งปรงนั่งทำใจนั่งทำอะไรเหมือนต้องคิดให้รอบคอบทำให้ดีนะคะคุณเนี่ยคุณคุณคว่ำไปหมดความสุขที่คุณมีให้ความอุดมจะเป็นกี่ถ้วยที่คุณคว่ำคุณไม่เห็นคุณค่าแต่คุณเลือกใบเดียวเนี่ยระหว่างเนี้ยคุณก็เครียดมีปัญหามันมันหาความสุขไม่ได้ไม่ใช่ว่าคุณได้หนึ่งถ้วยคุณได้มีไพ่ห้าถ้วยมีความอุดมสมบูรณ์แต่คุณไม่ใส่ใจคุณคว่ำไปให้หมดเนี้ยคนเกิดวันศุกร์เสียตรงเนี้ยเนี่ยพลังกาพลังนี้เขาเปิดเนี่ยเขาไม่ใช่นั่นเขามีพลังว่าคนไหนบางทีเขามีบุญเก่ามาเนี่ยแล้วบางทีเขายังไม่เปิดให้เพราะคุณทำไม่ถูกไม่ต้องอะไรอย่างงี้ป่ะคนที่ทำถูกทำต้องก็จะมี จะเปิดให้ความสุขคุณมี คุณจะได้รับข่าวดี ให้สุขให้ชื่นใจเล็กๆน้อยๆ มีข่าวดีให้สิ่งที่คุณทำดีๆ บางคนทำกับพ่อแม่ดี ทำอะไรดีๆ มันเหมือนพรก็ทำให้ชีวิตคุณนะมีความสุขนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ ถ้าจะถามก็ถือเป็นวันดี วันสงบร่มเย็น วันที่มีความสุข อันเนี้ยจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ ฉันก็พอใจในสิ่งที่ฉันมีชีวิตฉันมีความสุข แต่อันเนี้ยลึกๆคุณก็นั่งทุกข์ในเมื่อสี่ถ้วยที่คุณคว่ำเนี่ย คุณลืมความดีของเขาไปหมดนะ คุณเหมือนลืมคุณค่าของน้ำที่อยู่ในถ้วย ถึงยังไงน้ำพวกนี้ก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความสุข ให้สิ่งดีๆกับคุณ แต่คุณก็คว่ำไป คุณเลือก เลือกหนึ่งใบเนี่ย คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีของคุณ แต่คุณไม่รู้หรอกคุณคว่ำไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรกับตัวคุณหรือไม่ เพราะฉะนั้นอันในไพ่อันเนี้ย ทายวันศุกร์อันเนี้ย ก็จะไปตรงกับของใครบ้าง ก็ตามแต่ว่าใครจะเปิดอันไหน แต่ให้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีบุญเก่า บุญเก่าของคุณเนี่ยก็คือว่าคุณจะต้องมีสิ่งที่กั้นไว้คุ้มไว้ คือมันยังไม่ได้เขายังไม่ได้เปิดให้คุณทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขอให้เปิดไวๆ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาหมั่นสะสมบุญนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดี บอกให้คุณฟังว่าที่คุณไม่สบายใจคุณทุกข์อยู่เนี่ย บางคนก็เดินทางผิดนะคะ วันนี้ขอทายของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ พลังงานของคนเกิดวันเสาร์ ไพ่ไม่ติดนะคะ ไพ่ใบเดียวเนื้อไพ่ติด ต้องสู้ให้ได้ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณต้องสู้ ต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะ คนเกิดวันเสาร์ต้องสู้ ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ คุณต้องฝ่าเมฆฝ่าหมอกไปได้ เพราะคุณแบกของคุณเอง ภาระของคุณเองนะคะ แปดคทาเนี่ย คุณวิ่งด้วยฝ่าหมอกฝ่าลม คุณสู้ให้ได้ ก็คือว่ามันเป็นพลังงานที่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยคุณน่ะที่เหนื่อยที่แบกมา มันเหมือนกรรมเก่าที่เหน็ดเหนื่อย ระวังจะมีเรื่องมีราว มีเรื่องวุ่นวาย เหมือนมีคุก มี มีเหมือนกับว่ามีเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเจ็ดดาบเนี่ยความวุ่นวายจะเข้ามาหาคุณ บ้านเรือนของคุณเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะมีเระวังอย่าทำเข้าของเสียหายอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะมีเรื่องวุ่นวายกรรมมันตาม ตอนนี้คุณน่ะแบกภาระหนักๆเนี่ยคุณทำด้วยตัวคุณเอง ตอนนี้คุณปิดหูปิดตาคุณเหมือนยืนจะไม่อยู่กับที่ที่คุณอยู่เหมือนว่านั่นเนี่ยเหมือนลุยน้ำลุยไฟนะคะ เหมือนมันร้อนรนมันคุณก็หมั่นทำบุญทำทานขอขมาลาโทษขอสิ่งที่ทำผิดๆเนื้ออะไรอะไรแล้วแต่ก็ไม่รู้ได้ของคนเกิดวันเสาร์เพราะวันนี้เขาเขาบอกมาว่าคุณเนี่ยแบกภาระคุณตั้งด้วยตัวคุณเองในปัญหาเนี่ยเหมือนมีดที่แทงใจมีเรื่องมีราวมีปัญหาวุ่นวายเหมือนเป็นเหมือนแย่งชิงอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยแบกแบกภาระปิดหูปิดตาฉันปิดหูปิดตาฉันรับมาหมดใครจะทำเรื่องราวอะไรเหมือนเราแบกภาระเหมือนเรารับเรื่องราวของคนอื่นมาโดยไม่ฟังเหตุผลจะลุยน้ำลุยไฟจะไปยังไงเนี่ยคุณไม่สนใจคุณจะต้องฝ่าฟันของคุณไปได้คุณฝ่านจะผ่านพ้นไปได้นะมันต้องแบกเหนื่อยเนี่ยไปเดินก้าวก็ไม่ได้สนิทไม่เต็มไม่เต็มเท้านะคะคือว่ามีไฟหล่นเดินไปปิดหูปิดตาไม่รู้ทางเดินข้างหน้านะจะเป็นเดินทางดีๆเนื้ออะไรคุณนะต้องกระโดดโลดเต้นเหมือนบางครั้งต้องดิ้นรนเหมือนหลอกล่อหยอกไปทางนู้นนั่นไปทางนี้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นะถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอขมานะหรือทำบุญทำทานหรืออะไรเนี่ยแต่ละคนมาไม่เหมือนกันแต่เขาบอกว่าวันเนี้ยคุณก็โชคดีหรอกที่บอกพลังกรรมให้คุณการเงินมองไม่เห็นเห็นแต่ความวุ่นวายนะคะไพ่ดูวันเดียววันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ